ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา หลายสิ่งเปลี่ยนไป จากความทุ่มเท จากความเหนื่อยล้า จากผู้แพ้ จากคนธรรมดา กลายเป็นฮีโร่ ไม่ว่าใครจะเป็นฮีโร่คนต่อไป พวกเราจะยังคงมุ่งมั่นยืนข้างความฝันของคุณเช่นเดิม สนามช้าง International Circuit เสนอที่สุดของการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย Plan B Media BRIC Superbike 2024 ก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 อย่างภาคภูมิใจกับการเป็นบันไดก้าวแรกในการสร้างฮีโร่หน้าใหม่ปูทางสู่การเป็นหนึ่งในการแข่งขันซุปเปอร์ไบค์ที่ดีที่สุดของทวีปเอเชีย ฉลองความสำเร็จของการเป็นรายการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยที่มีรุ่นการแข่งขันมากที่สุด เงินรางวัลมากที่สุด และจัดการภายใต้มาตรฐานการแข่งขันระดับโลก ตอกย้ำความเป็นการแข่งขันที่ได้รับความนิยมและยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศกับตัวเลขความสำเร็จในปีที่ผ่านมาจำนวนนักบิดและทีมช่างแถวหน้าของไทยกว่า 1,500 คนจาก 130 ทีมตลอดทั้งฤดูกาลยอดการเข้าถึงผ่านทางระบบออนไลน์ live streaming ทุกช่องทางมากกว่า 2 ล้านการเข้าถึงรวมมูลค่าสื่อประชาสัมพันธ์ 4 สนามกว่า 403 ล้านบาท Plan B Media BRIC Superbike ฤดูกาล 2024 จัดเต็มดุเดือดเต็มพิกัดอัดแน่นตลอดทั้งปี 4 สนาม 5 race ประเดิมสนามแรกวันที่ 5-7 เมษายน สนามที่ 2 วันที่ 31 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน สนามที่ 3 วันที่ 5-7 กรกฎาคม และสนามสุดท้าย 2 race วันที่ 5-8 กันยายน แข่งขันทั้งสิ้น 15 รุ่น เพื่อโอกาสที่เปิดกว้างในการเฟ้นหาฮีโร่หน้าใหม่ โดยแบ่งเป็น 5 รุ่นหลักดังนี้ Superbike 1000 ซีซี Super Stock 1000 ซีซี Super Sport 600 ซีซี Super Sport 400 ซีซี Sport Production 400 cc พร้อมจัดเต็มด้วยรายการ Support Race หลากหลายรายการจากค่ายยักษ์ใหญ่ของประเทศ Yamaha R Series ครับ Yamaha R3 Blue Crew Thailand Yamaha Moto Challenge Honda Thailand Talent Cup แฟนความเร็วสามารถเข้าชมแบบติดขอบสนามช้าง โดยบัตรเข้าชมการแข่งขันที่นั่ง Grandstand ราคา 100 บาทต่อ 1 วัน ซื้อได้ที่จุดจำหน่ายบัตรหน้าทางขึ้น Grandstand หรือรับชมติดขอบจอ ผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ในประเทศผ่านทาง True Vision และเอาใจแฟนความเร็วชาว AEC สามารถรับชมได้ทางช่อง MV TV หรือรับชมทาง live streaming ทาง Facebook Fanpage ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์และช่อง YouTube ช้าง International Circuit ครบรอบ 10 ปี เรายังคงยืนหยัด support ทุกความฝัน Anyone can be a hero. Plan B Media BRIC Superbike 2024